สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุภาทิพย์ศรีเมือง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1เลขที่15ค่ะ
ครับครูชื่อนายสุภกิจจิตพยัคฆ์ครับหรือว่าครูแพ็คนั่นเองครับสอนวิชาภาษาไทยครับ ที่โรงเรียนเทศบาลวัดท้ายตลาดกวีธรรมศาสตร์ครับ
ครูฝึกสอนมากี่ปีแล้วคะ
ก็ถ้าพูดถึงฝึกสอนนะครับ ฝึกสอนนี่มันมีฝึกหลายครั้งนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สี่รวมๆแล้วก็ ฝึกตั้งแต่ชั้นปีที่สามประมาณก็2-3 ปีแล้วนะครับแต่ฝึกที่นี่ฝึกครั้งใหญ่นะครับก็คือ1 ปีเต็มๆครับ
ประสบการณ์ในอาชีพอะ
ก็ วิชาชีพครูก็ ผ่านการสอนมาประมาณ4โรงเรียนนะครับแล้วก็ยังมีการออกค่ายหรือว่าออก บริการวิชาการอีกหลายโรงเรียนเหมือนกันครับ
ครูนำความรู้วิชาศิลปะมาใช้ในการสอนอย่างไร
การสอนเนี่ยนะครับก็ ศิลปะนะครับก็บอกว่าการสอนเนี่ยมีทั้งศาสตร์และศิลป์ศาสตร์ก็คือความรู้และความเข้าใจในด้าน เนื้อหาวิชานะครับส่วนศิลป์เนี่ยก็คือศิลปะในการสอน ศิลปะในการสอนก็คือการจัดการชั้นเรียนการควบคุมชั้นเรียนแล้วก็ ลีลาท่าทางในการ สอนนะครับถ่ายทอดความรู้ว่าเราจะบุคลิกยังไงให้เหมาะสมนะครับการจัดการชั้นเรียนยังไงถ้ามีการจัดถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเราควรจะจัดการชั้นเรียนอย่างไร นะครับรวมไปถึงศิลปะเนี่ยใช้ในการผสมผสานในการสร้างสื่อในการเรียนรู้นะครับก็คือ การสร้างสื่อนั่นเองนะครับเราต้องใช้ศิลปะ ในการสร้างสื่อครับ
ศิลปะมีความจำเป็นต่ออาชีพของครูไหม
ถ้า ถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นอย่างมากและอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าศิลปะเนี่ยถ้าครูคนไหนไม่มีศิลปะในการสอน ก็จะ บรรยากาศในชั้นเรียนก็จะ ไม่เอื้อต่อการเรียนรู้ก็คือนักเรียนก็จะเบื่อหรือว่าเซ็งอะไรในการเรียนการสอนเอง นะครับมันก็จำเป็นอย่างยิ่งครับผม ครับผม